พื้นหลังรูปตะข่ายสีดำ เส้นสีเหลืองวิ่งเข้ามากลางจอเป็นรูปตัว X ตัวอักษรสีน้ำเงินขอขยับ
สวัสดีครับผมโค้ชเป้งนะครับสาธิตธนทักษ์กับรายการขอขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่นะฮะวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับท่าบริหารกล้ามเนื้อน่องนะฮะเป็นน่องมัดด้านในนะครับซึ่งมันจะทำงานต่อเมื่อเรางอเข่ามันจะเน้นการทำงานตอนขณะที่เรางอเข่าเท่านั้นฉะนั้น ถ้าการเล่นน่องหลายๆครั้งถ้าเรายืนตัวตรงเนี่ยไอ้กล้ามเนื้อมัดนี้ก็จะไม่ได้ถูกพัฒนาอย่างเต็มที่นะครับก็เลยมีการออกแบบนะครับตัวเครื่องเนี่ยฮะที่จะมาเล่นกล้ามเนื้อตัวโซเลียสเนี่ยฮะให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแต่ทีนี้ในกรณีที่เราไม่มีเครื่องนี้จะทำยังไงเดี๋ยวผมจะมาสาธิตอุปกรณ์ที่สามารถทำตามได้ที่บ้านนะครับเบื้องต้นหลักการทำงานของเครื่องนี้นะฮะก็คือเอ่อเรานั่งไปเนี่ยมันจะสามารถปรับตัวนี้ได้ก็ไปปรับให้บริเวณตรงจมูกเท้าของเราเนี่ยฮะ วางไว้ตรงจุดที่มันรับน้ำหนักนะครับหลังจากนั้นปรับความสูงให้พอดีแล้วก็ออกแรงเขย่ง นะครับออกแรงเขย่งออก ออกแรงเขย่งออก ขึ้นมานะครับตัวที่ safety เนี่ยมันก็จะหล่นลงไปนะครับแล้วเราก็นั่งยืดตัวตรงหายใจออกเขย่งปลายเท้าให้สูงที่สุดจนรู้สึกว่ามันเกร็งแน่นเต็มที่นะครับค้างไว้ค่อยๆลง หายใจเข้านะครับหายใจออก อ่ะทีนี้ใครที่ไม่ได้มีอุปกรณ์ตัวนี้ตอนแรกเดี๋ยวเราสามารถ warm up ทำตามไปได้เลยแค่นั่งนะครับแล้วก็เขย่งปลายเท้าตามไปธรรมดานะครับพร้อมกันสิบครั้งนะครับ
ขึ้นข้อความบริหารกล้ามเนื้อน่องและเอ็นร้อยหวาย โค้ชเป้งชายหนุ่มรูปร่างได้สัดส่วน สวมชุดออกกำลังกายและรองเท้าผ้าใบสีดำ โค้ชนั่งบนเครื่องบริหารกล้ามเนื้อน่อง มือทั้งสองจับที่แฮนด์เครื่อง เท้าทั้งสองข้างวางไว้บนที่วางเท้า เขย่งปลายเท้าขึ้น แล้ววางปลายเท้าลง โค้ชเขย่งปลายเท้าขึ้น แล้ววางปลายเท้าลง ทำทั้งหมด สิบ ครั้ง
หลังจากนั้นเรามาดูกันว่าในกรณีที่เราไม่มีตัวอุปกรณ์นี้นะครับเราจะสามารถประยุกต์ออกกำลังกายได้อย่างไรนะครับคือเราก็เริ่มจากการนั่งเนี่ยให้นั่งมาที่ ริมริมเก้าอี้สักนิดหนึ่งนะครับให้ส้นเท้าเนี่ยอยู่หลังหัวเข่าอ่าให้เข่าอยู่ตรงประมาณปลายเท้านี่ก็ได้เอ่อเบื้องต้นถ้าไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรมาเนี่ยแค่ใช้มือดันนะครับมือเราค้ำไว้เนี่ยออกแรงกดมือลง นะครับออกแรงกดมือลงอ่าออกแรงกดอยู่ตรงบริเวณเหนือหัวเข่าตรงนี้หายใจออกออกแรงกดมือลงพร้อมกับเขย่งเท้าขึ้นมานะครับค่อยๆลงช้าๆเวลาลงเนี่ยเรายังกดมือลงอยู่นะครับแต่ขาเนี่ยให้ค่อยๆต้านลงช้าๆอย่าให้มัน ทิ้งลงไปเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองพร้อมกันนะครับสิบครั้ง
โค้ชนั่งบนริมเก้าอี้ที่มีพนักพิงไม่มีล้อเลื่อน ให้หัวเข่าตรงกับปลายเท้า ใช้มือทั้งสองข้างกดลงบนเข่า พร้อมกับเขย่งเท้าขึ้นมา และค่อยๆวางเท้าลงช้าๆ โค้ชเขย่งเท้าขึ้นแล้ววางเท้าลง สิบ ครั้ง
ในกรณีที่เราสามารถทำได้อย่างสบายๆอันนี้แนะนำไว้ก่อนนะฮะคือมันเป็นกล้ามเนื้อที่จำเป็นที่จะต้องสร้างความแข็งแรงก็จะทำให้เรามีความมั่นคงของข้อเท้ามีความแข็งแรงของเอ็นร้อยหวายมากขึ้นนะครับแต่ใครที่ไม่เคยทำเนี่ยเอาแค่มือเปล่าแค่เนี้ยเอ่อตอนทำอาจจะไม่รู้สึกอะไรแต่วันรุ่งขึ้นอาจจะรู้สึกว่ามันเมื่อยจนอาจจะเดินไม่เป็นกันเลยทีเดียวก็นกน้อยทำรังแต่พอตัวก็เริ่มจากเบาๆกันก่อนละกันแต่ใครทำได้สบายๆเนี่ยเราก็สามารถเอาน้ำหนักนะครับมาวางไว้ในตำแหน่งเดิมที่เอามือวางหลังจากนั้นใช้มือกดลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับเซตตำแหน่งขาคือถ้าปลายเท้าเราอยู่ข้างนอกเนี่ยเวลาเราเขย่งเนี่ยมุมการเคลื่อนไหวของข้อเท้ามันจะน้อยนะครับให้ดัน ส้นเท้าไปด้านหลังเยอะๆนะครับนั่งยืดตัวตรง นะครับออกแรงกดมือลงเขย่งปลายเท้าขึ้น ใครไม่มีน้ำหนักถ่วงก็ใช้มือกดไปก่อนทำพร้อมกันนะครับสิบครั้ง
โค้ชเป้งนั่งบนริมเก้าอี้ที่มีพนักพิงไม่มีล้อเลื่อนเช่นเดิม ดันส้นเท้าไปด้านหลัง ยกดัมเบลมาวางกดไว้บนเข่าข้างละอัน เขย่งเท้าขึ้นมา และค่อยๆวางเท้าลง ทำทั้งหมด สิบ ครั้ง
ท่านี้นะครับสามารถทำเป็นประจำได้นะฮะก็คือทำบ่อยๆนะครับถ้าเป็นจำนวนครั้งที่ไม่ได้มีน้ำหนักมากๆเนี่ยก็เป็นการบริหารข้อเท้าของเราไปด้วยระหว่างนั่งทำงานก็เขย่งปลายเท้าไปด้วยก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเรามีน้ำหนักเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็ให้ทำจนไม่ไหวนะครับนับเป็นหนึ่งเซตอ่าอันนี้เป็นกล้ามเนื้อที่เน้นความทนทานนิดนึงก็หาน้ำหนักที่เราสามารถทำได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งอ่าสามสิบ ครั้งก็ได้แต่คือถ้ามันเยอะไปกว่านี้ก็อาจจะเบาเกินไปก็พยายามเพิ่มน้ำหนักที่เข้ามาถ่วงเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับทำ หนึ่งถึงสาม เซตอาทิตย์ละอย่างน้อยสองวันนะครับก็จะทำให้กล้ามเนื้อน่องของเราตรงนี้เนี่ยมีความแข็งแรงขึ้นข้อเท้ามีความมั่นคงขึ้นเอาไปลองทำกันดูนะครับ